บักอ้วน กูไปเซเว่นกูมีของมาฝาก
อืม ไอ้ว่าฝากกูวะ อ๋อ ไหนเบิ่งดู เอาบักจอบอันนี้คือไม่ได้ขวดนี่
อ๋อว่าแม่นกูกินเบิดแล้วบ่
อ๋อลองมากันไหม เอาประเทศนี้คือไม่ได้กล่องอ่ะนี่
บ่หลงบ่จอเบิดแล้วแหม
ตัวหมดเจาะใส่คนหลอดไปมันวะ ว้ายยังไม่เข่าเลยนี่ ยังไม่ได้อิหยังหมดแล้ว
มันย่อย มันย่อยเองบ่รู้คือกัน
เอาบ่เอามากันไหม เอา อันนี้ก็เหมือนกัน
อืม กูไปไปนำทางเวียนเฮีย มันเลยเสียเบิดเลยบัดนี้
เอาอันนี้ก็เหมือน
มันเสียเป็นหยังบ่
โอ้จอบแต่ของฝากกูน่ะกูดีใจมากกูไม่จะได้กินโอ้ฮ่าเลย ยืด
อย่าเพิ่งเสียใจ อันนี้เนี่ยมันแค่ตัวหลอกพี่ของแท้น่ะเด็กกูนั่นมันเสียมาส่ง อ๋อนี่ นี่ของแท้
ยังเนี่ยมึงจับปลาแดกกูเนี่ย ถ้ากูกินนี่ม่อมแม่กูหูเนี่ยกูถือตีแน่นอนเลยนี่
กินเมื่อไหร่บ่ถ้ากินเมื่อไหร่กูกินแทนนี่น่ะ
เจ้าบอกว่ารู้จัก
สู้กินลงว่าปลาแดกน่ะ
ของสอบตัวนี้
เอาหวัดลองซิเบิ่ง
เอาบอบอบอมึงกินรวดมึงกินรวด
บ่กินเร็วหยัง
กินเลย อีสุกินลงไปแดงเนี่ยว่าปลาแดกอะเหม็นก็เหม็น
อืม
แบบนี้
มือมันก็สั่นนะจ๊อบ
เหมือนมึงก็น่าจับได้แต่บอกอันนี้ เบย คือเสียบค่ะ
เอาเหมยคือเหลือเขาสองคนนะ เอาคือเลิกคุยอีกแล้ววะ เอากินเบิดนี่แหละ